สวัสดีครับ ผมวิสารเกมเซมนะฮะ อ่า เจ้าของ channel นะฮะ วันนี้ก็มา ทดลองนี่ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ คือเราจะมาทดลอง ใช้งานตัวโปรแกรมนี้นะฮะ อ่า อันนี้เราจะมาทดสอบว่ามันใช้งานยังไงนะฮะ อันนี้เลือกคอมพิวเตอร์มา สองเครื่อง เพื่อที่จะ คุยกันนะฮะ อ่า อันนี้ สมมติ อ่า การทำงาน อ่า สวิตช์ อันนี้เอาแบบ network ภายในนะฮะ คือเรายังไม่มีอินเทอร์เน็ต network ภายใน เอาให้มันคุยกันได้ สามารถคุยกันได้ เนี่ยฮะ เลือกสายแลน ที่จะให้มันคุยกัน อ่า เสียบ ก่อนที่คอมพิวเตอร์สองเครื่องนี้จะคุยกันได้ ต้องมี อะไร ไอ พี ใช่ไหมฮะ อ่า ตรงนี้ ไอ พี ต้องเหมือนกันนะครับ เพราะมันอยู่วงเดียวกัน ใช้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสิบ อ่า netmask เบอร์ยี่สิบสี่นะ สองห้าจุดสองห้าจุดศูนย์ gateway ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ เพราะไม่ได้ออกอินเทอร์เน็ต ไม่จำเป็นครับ อันนี้ ตัวนี้ใช้เบอร์หนึ่งห้านะฮะ <coughs> netmask เหมือนกันนะฮะ อ่ะ มาดูว่ามันจะติดต่อกันได้จริงๆหรือเปล่า เราจะมาทดสอบด้วยโปรแกรม ping นะฮะ อ่ะ อ่า คำสั่ง ping ping ไป เราจะเอา พี ซี หนึ่ง ping ไปหา พี ซี สอง นะ อ่ะ พี ซี ศูนย์ นะ เบอร์ หนึ่งเก้าสอง แปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งห้า นะฮะ เนี่ยนะฮะ มันสามารถติดต่อกันได้จริงๆนะฮะ เห็นไหมฮะ แล้วยังไงมันก็ง่าย ติดต่อกันได้จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวดูว่า พี ซี ศูนย์ ติดต่อกับ พี ซี หนึ่ง ได้ไหม หรือว่าปิง อ่ะ เนี่ยฮะ มันคุยกันได้จริงๆนะฮะ อ่า อ่า เราก็มา test ตัวนี่ simulation นะฮะ อ่า เคลียร์นี้ไปก่อน เลือกว่าจดหมายอันหนึ่ง ต้นทางและจะส่งมาให้ พี ซี หนึ่ง นะฮะ แล้วกดโหมด simulation กด auto capture นะฮะ อ่า เราจะดูการทำงานมัน ก็จะส่งไปตามการทำงานนะฮะ เห็นไหมฮะ ไอตัว พี ซี หนึ่ง ก็จะได้รับข้อมูลที่ส่งมา อันนี้ก็จะตอบกลับว่ามันได้รับข้อมูลที่ส่งมานะฮะ ดูจากตัวผังตรงนี้ก็ได้นะฮะ ได้เหมือนกัน เห็นไหมฮะ วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย เห็นไหมฮะ success ตรงนี้คือพวกไอตัวข้อมูลสามารถวิ่งไปถึงปลายทางได้นะฮะ จาก พี ซี ศูนย์ source เห็นไหมฮะ source จาก พี ซี ศูนย์ ไป พี ซี หนึ่ง type เป็น ไอ ซี เอ็ม พี นะฮะ ด้วยเวลา ศูนย์จุดศูนย์ millisec นะฮะ เราไม่ใช้แล้วก็กด event list ออกไป กดไปไม่โหมด real time แล้วก็ลบอันนี้ทิ้งไปนะฮะ คร่าวๆตัวโปรแกรมก็ประมาณนี้นะฮะ เราก็จะมีโหมดอื่นมาให้ติดตามนะ อันต่อไปเราจะไปสู่อีกขั้นตอนหนึ่งนะฮะ ก็เป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็ตัววิดีโอนี้ก็แค่นี้นะฮะ ก็ให้รู้การทำงานคร่าวๆของมันนะฮะ ว่ามันทำงานยังไง ตัวคอมพิวเตอร์มันถึงสามารถคุยกันได้นะฮะ วันนี้ก็แค่นี้นะ อ่า ขอบคุณมากที่รับชมนะฮะ เราก็จะไปเจอกันคลิปหน้า จะเป็น Static Route เป็นการทำงานแบบ private network นะฮะ เราสร้าง network ของเราเองขึ้นมานะฮะ อ่า วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมวิดีโอ